ผมนะครับเช่นปุ๊เจริญกรุง80นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาจัด คลิปให้หนึ่งคลิปเป็นรถ KSR นะครับ ใส่กล่อง api หนึ่งกราฟนะครับ กล่องจะตรงรุ่นหรือไม่ตรงรุ่นก็ได้นะครับ แต่คันนี้จะเป็น KSR กล่องโซนิกครับ API เป็นแบบนี้เลยหน้าตา อันนี้เป็นกล่องโซนิกนะครับหนึ่งกราฟปรับจูนได้ข้างในอีกไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็น 59/3 นะครับ เรามาดูหน้าไมล์กันว่า เครื่องยนต์เป็นไงมั่ง อันนี้เป็นรถลูกค้าที่ทำมาแล้ว แล้วเรามาติดกล่องที่เรานะครับ ดู น่าอยู่ประมาณ 13,000 ถึง 14,000 ได้เลย แต่ว่าไมล์มันได้เท่านี้นะครับ รอบเดินนิ่งปกติทุกอย่าง ครับก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ฝากไว้นะครับสำหรับชาวเพจนะครับ ใครที่สนใจชอบก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0869916385 นะครับ ช่างปุ๊เจริญกรุง80ขอบคุณครับ